อังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านพากับเงาเสียงนักร้องสาวดอกหญ้าต่าย อรทัย
แวบเดียวแค่ดู ก็พอจะรู้ว่าเธอก็ดู
เหมือนสุดๆ
เราเต้นบ่ทนลูกหลานคนจนชาวนาขอร้องสายตาคุณหน้าเวทีอย่าซุกซนถ้าสายตา
พี่ครับ โทรโทรเรียกประกันให้หน่อยผมโดนรถชน
สนุกกับการลุ้นล้านระหว่างพิจิตร
ดังคันสอนเจองามงอนที่งานพระป่า
ปะทะสมุทรปราการ
กุกกุกกักกักอาเจอหนุ่มน่ารักแล้วใจชอบรวน
จังหวัดพิจิตรกับจังหวัดสมุทรปราการนอกจากมีดีที่ไอเคแล้วคนก็เก่งนะคะ
หลังละครจบ